สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาขอโชคขอลาภกันกับศาลปู่ตานะครับ ประจำอยู่นี่แหละครับ อยู่หม่องที่หม่องระหว่างร้านนี่แหละครับ นี่เนาะ โอ้ย หมาก็มากวนครับ เอาก็มา เดี๋ยวสิมาขอ เดี๋ยวมื้อแลงสิมาขอศาลตายายนะครับ เดี๋ยวสิมาขอโชคขอลาภนำตากับยาย เดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ตัวใด มีเลขตัวใดมาแนะนำ FC นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันชม ติดตามชมกันนะครับว่าปู่ตาเพิ่นสิให้เลขตัวใดกันเนาะ ศาลตายายครับ อยู่แถวข้างๆถนนนิดนึงนะครับ มันได้เสียงดังนิดหน่อย นี่ครับ อยู่ระหว่างช่วงหน้าร้านครับ หน้าอู่ หน้าอู่ ที่ระหว่างหน้าอู่ครับ เป็นศาลตายายเก่าครับ เดี๋ยวงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาแบบเด็ดๆเลยนะครับ ตรงตรงตรงกันเลย เดี๋ยวเบิ่งมางวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดครับ เดี๋ยวมาติดตามชมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราสิมาขอโชคขอลาภกับศาลตายายเพิ่น
พ่อแม่พี่น้อง
ที่อยู่หม่องนี้นะครับ
ติดล้อฉลองเปิดฝา
เราก็มาทำความสะอาดอิหยังให้เพิ่น เดี๋ยวเราสิมีเลขธูปนะครับ เลขธูป เลขธูปมาจุดขอศาลตายายเพิ่น เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันครับว่าเราสิได้ตัวใดเนาะครับงวดนี้